เรื่องที่ 11 การต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งจอมพลเรือของอาคาอินุโดยถ้าหากเราย้อนกลับไปในช่วงระหว่างเหตุการณ์ 2 ปี time skip นะครับหลังจากที่ตัวของเซนโงคุประกาศลาออกจากตำแหน่งจอมพลของกองทัพเรือตัวของเซนโงคุเนี่ยก็ได้เสนอชื่อให้คุซันหรืออาโอคิยิที่เขาไว้ใจเป็นคนที่จะเข้ามารับตำแหน่งจอมพลคนถัดไปแต่ว่าทางฝ่ายระดับสูงของรัฐบาลโลกพวกเขาเนี่ยก็กลับเสนอชื่อตัวของอาคาอินุให้เข้ามารับตำแหน่งจอมพลซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวของคุซันไม่ต้องการที่จะทำงานภายใต้คำสั่งของจอมเผด็จการอย่างอาคาอินุและจากสถานการณ์นี้นะครับมันก็ได้ทำให้เกิดเป็นการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งจอมพลเรือขึ้นระหว่างตัวของพลเรือเอกคุซันกับพลเรือเอกอาคาอินุบนเกาะพังฮาซาร์และการต่อสู้ของพลเรือเอกทั้งสองคนนะครับมันก็กินระยะเวลายาวนานถึง10 วันจนกระทั่งถึงบทสรุปของการต่อสู้ตัวของอาคาอินุนะครับก็สามารถเอาชนะอาโอคิไปได้ทำให้ตัวของอาคาอินุนะครับได้กลายเป็นจอมพลคนปัจจุบันของกองทัพเรือซึ่งผลกระทบจากการต่อสู้ของพลเรือเอกทั้งสองคนนะครับมันก็ได้ทำให้เกาะพังฮาซาทั้งเกาะเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งระหว่างดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งและหิมะกับดินแดนที่เต็มไปด้วยภูเขาไฟและลาวาส่วนตัวของคุซันหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับอาคาอินุนะครับตัวเขาเนี่ยก็ได้ทำการลาออกจากกองทัพเรือและในช่วงเรื่องปัจจุบันตัวของคุซันนะครับก็ได้กลายมาเป็นกัปตันเรือลำที่10ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั่นเองครับ